ตรงนี้ไหม
โว้
เอาเอาไม่ดูเอาพยายามตอบเออ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อย่าลง ปิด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 
ใครใครจะถือ เอ้ยให้คุณแม่ถือไหม
ให้น้องถือให้ให้คุณแม่ถือ ไปไหนอ่ะ
นี่นี่นะนี่
แป๊บนะคะ ตอนนี้คือ รอมีนกับปิงไปกินข้าวมา ตื่นเต้นมากตื่นเต้นเหมือนกัน ตื่นเต้นเหมือนกัน
ยืนปล่อยเลย
การการอันนี้ไลฟ์อยู่นะ การการนินทาพี่ก้องอย่างนี้เหรอ
จะได้ไหมมันจะหมดแล้ว
แล้วกูจะกระซิบทำไมวะเนี่ยไลฟ์ถามปิงดิ
เร็วๆเทียนจะหมดแล้ว
ตื่นเต้น รีบรีบเสียงรีบมาละ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เปิดมาน่าจะเป็นปิงก่อนปะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
งงง
งงงงดิงงดิ
บอกว่าชม
To you
ครับ
งงเรื่องจริงจริงแบบคุยเรื่องอะไรวะโอ้ย
การแสดง เย้ เป็นไงคะ
แม่สวัสดีครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้พี่ก้องเมื่อกี้เขาเมื่อกี้มึงโทรมาใช่ไหมพี่ถามว่าเมื่อกี้ใครโทรมา
ไลฟ์อยู่นะ
เอ้าเราอยู่เหรอ โทษโทษโทษ
เพราะว่าทั้งวันเนี้ยเรามีมาทำไมนะ
เราก็มาคุยคุยงาน
เออ
ผมก็วางแผน